Beauty Diary
ใบหน้าที่ได้สัดส่วนและชวนมองก็คือใบหน้าที่มีรูปลักษณะเป็นวงรีเล็กน้อยหรือว่าใบหน้ารูปไข่นั่นเองนะคะ ซึ่งสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับใบหน้าของมนุษย์เรานั้นก็คือสัดส่วนที่เท่ากัน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งวัดจากบริเวณไรผมจนถึงหว่างคิ้ว และจากหว่างคิ้วลงมาถึงบริเวณจมูกและตั้งแต่ปลายจมูกจนสุดปลายคางนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนเอเชียมักจะขาดจุดเด่นในเรื่องของคางนะคะ ถ้าสังเกตดูโครงหน้าของชาวเอเชียเทียบกับทางคอเคเชียนแล้วเนี่ยจะพบว่าคางของคนเอเชียนั้นค่อนข้างที่จะสั้นแล้วก็หุบเข้ามากกว่า เพราะฉะนั้นหากมีมุมมองของคางที่เด่นชัดขึ้น ก็จะทำให้ใบหน้านั้นสวยขึ้นอย่างคาดไม่ถึงทีเดียวค่ะในสัปดาห์นี้หมอก็เลยอยากจะเอาวิธีการปรับรูปหน้าในส่วนของคางมาพูดถึงนะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดและเจ็บตัวน้อยที่สุด นั่นก็คือการใช้สารเติมเต็มนั่นเองค่ะ สารเติมเต็มในที่นี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิลเลอร์ที่ได้จากสารสกัดธรรมชาติที่มีส่วนประกอบของ hyaluronic acid นั่นเองนะคะ ซึ่งการฉีดฟิลเลอร์ชนิดนี้สามารถที่จะเสริมเติมแต่งบริเวณคางได้อย่างง่ายไม่เจ็บไม่บอบช้ำ อีกทั้งยังไม่มีผลข้างเคียง เนื่องด้วยตัวยามีโมเลกุลหลักเป็นสารประกอบจากคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะสามารถย่อยสลายไปได้หมดภายในระยะเวลาหนึ่ง วิธีการฉีดนะคะ ก็เริ่มจากการวัดและประเมินสัดส่วนของใบหน้าให้ได้รูป หลังจากนั้นแล้วก็ทายาชาเล็กน้อยนะคะทำการฉีดประมาณ หนึ่งถึงสาม จุดบริเวณปลายคางเพื่อปรับโครงหน้าให้ดูเป็นรูปไข่มากขึ้น และเสริมส่วนที่ขาดต้องคำนึงถึงมุมมองทั้งด้านหน้าและด้านข้างของคนไข้นะคะ ปริมาณการใช้ตัวยาก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ซีซี ต่อ หนึ่ง ใบหน้านะคะ อันนี้แล้วแต่ความมากน้อยของปัญหานั่นเอง ในส่วนของการดูแลหลังทำเพียงแค่ดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อให้เจ้ายาตัวนี้อุ้มน้ำและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หลังฉีดใหม่ๆ เพราะจะทำให้มีการดูดน้ำออกจากบริเวณตัวยา จะทำให้ได้ตัวยา เป็นปริมาตรที่น้อยกว่าที่เราต้องการนะคะ ส่วนเรื่องการกระทบกระแทกนั้นก็ไม่ได้มีผลให้เกิดการบิดเบี้ยวหรือผิดรูปแต่อย่างใดนะคะ ในระยะยาวเจ้ายาตัวนี้ก็จะค่อยๆสลายไป แนะนำให้เติมหรือว่าปรับรูปหน้าปีละหนึ่งครั้งนะคะ และไม่ต้องมีการเตรียมตัวอะไรมาก การเจ็บก็น้อยนิดเดียวเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณผู้ชมทางบ้านคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองมีคางน้อยเกินไป แนะนำให้มารับคำปรึกษาได้ที่เมริษาคลินิกนะคะ